พี่ครับคนที่เรียนภาษาเนี่ยจะโดน เอ ไอ แย่งงานไหมครับคำถามของน้องบัมเบิลบีเนี่ยดีมากนะขั้นแรกเลยให้น้องไปดู ChatGPT โฟร์โอ นะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ มันเนี่ยเก่งกว่า เอ ไอ ใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ อีกนะครับ เพราะใน Samsung เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นล่ามแปลภาษาแล้ว delay ห้า วิครับแต่ ChatGPT โฟร์โอ เนี่ยมันใช้เวลาคิดแค่ หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับ มันตอบโต้ได้เหมือนล่ามที่เป็นคนเลยครับแล้วถ้าน้องเรียนจบละด้านภาษาแล้วจะไปเป็นล่ามเนี่ยน้องเนี่ยจะได้รับผลกระทบจาก ChatGPT ตัวนี้นะครับแต่ในบริษัทหรือหน่วยงานรัฐที่เป็นทางการเนี่ยเขาก็จะใช้ล่ามแปลภาษาที่เป็นคนอยู่นะครับยังไงเนี่ยถ้าน้องเป็น top สามเปอร์เซ็นต์ของสายอาชีพเนี่ยน้องก็ไม่ตกงานหรอกครับต่อให้ ChatGPT เนี่ยมันเก่งเท่าคนนะครับแต่ถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่จะไปเรียนคณะอื่นนะครับเรื่องอะไรพี่จะเรียนคณะที่เสี่ยงครับและสุดท้ายพี่ก็ขอให้น้องบัมเบิลบีเนี่ยมีความสุขกับอาชีพแปลภาษา